สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนวันนี้ครับผมเงินเดือนออกหมาดๆกาลีน่าบอกว่า Mythical มาอีกแล้วนะจ๊ะเข้าอาทิตย์ละตัวเลยไหมล่ะโอ้โห ปีหนึ่งมี54สัปดาห์53 52โอ้โหเกือบแล้วมันประมาณ2อาทิตย์ครั้งแล้ว Mythical เพราะมันมีเริ่มมีเยอะแล้วไงทุกคนนึกออกไหมเขาก็ต้องขายแบบนี้แหละครับผมมาพบกับการรีวิว กิจกรรมตำนานเทพกระบี่ครับผมเริ่มต้น5คูปองแต่จบไกลแน่นอนนะครับผมดูทรงแล้วนะก่อนไปรับชมครับก็ฝากร้าน Gor Or For ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมเป็นร้านที่จดทะเบียนเป็นบริษัทเรียบร้อยแล้วปลอดภัยครับผมจากยอดเติมไปกว่าน่าจะสัก30ล้านบาทนะครับผมกาลีน่าขอตัวโปรลีขอตัว APL แต่ไม่ต้องฉัน register ได้แล้วนะจ๊ะมา วันนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณพ่อบ้านบิ๊กครับผม ให้ ID มารีวิวแล้วนะครับผมตึงๆแน่นอนแล้วก็มีลูกค้ามาบอกแล้วคนหนึ่งน้องมาตินนะที่เป็นทนาย เขาบอกว่าเขาสุ่มไป 3,931 คูปองนะ ไปเราไปดูครับว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะครับผม นี่อันดับแรกนะครับผมก็ต้องมาเลือก skin หรือเปล่านะใช่โอเค กติกาคือเลือก skin ครับแล้วก็กิจกรรมนี้อยู่แค่2สัปดาห์นะครับหมดตอนวันที่16 11โมงนะครับผมแล้วก็เลือกรางวัลก่อนครับผมไปเดี๋ยวอัน รางวัลอ๋อแล้วก็แบบว่าเปิด5ช่อง10ช่องและ13ช่องก็มีเลือกท่าเต้นเลือก skin limited แล้วก็มีคัมภีร์แดง10อันเปิด13ช่องได้คัมภีร์แดง10อันใจร้ายมาก นะครับผมแล้วก็ การเล่นอะไรไม่รู้แหละ ถ้า1ถึง16เนี่ยมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ 12% นะ17ถึง13ได้รางวัลใหญ่ 14.3% นะครับ แล้วก็ skin ให้เลือกเยอะแยะมากมายครับผมอ่ะ ไม่ได้มีบอกราคาแบบไต่อันดับอีกแล้วครับผมเพราะฉะนั้นรู้กันที่ช่องนี้แน่นอนนะครับผม เดาว่าหินนาคอสนะเลือกไปก่อนครับคุณบิ๊กไม่ว่าเพราะคุณบิ๊กบอกว่าถ้าเหลืออะไรเดี๋ยวพี่ไปเองนะครับผมแซวเล่นแซวเล่นมา โอเคครับ ก็30ช่องถ้ารังผึ้งแบบนี้ แน่นอนข้างละ12ตรงกลางอีก6ใช่30ช่องเป๊ะๆครับแล้วก็ตรงที่ตัวผมมันเขียนว่าการันตีรางวัลที่คุณเลือกก็คือหินนาคอสทุกๆ8ช่องนะครับผม ID ถูกแล้วเพราะว่ามี 8,000 คูปองนี้ ID คุณบิ๊กแน่นอน ไปครับเวลาเปิดนะครับรังผึ้งนะเปิดให้ลงช่องที่มันเขียนครับคือ5ช่อง10ช่องและ13ช่องเผื่อมีโอกาสได้ลดนะครับคูปองเริ่มต้นคือ8165ครับขออนุญาตจดแป๊บนึง ไปเราเริ่มก่อนเลย5ช่องแรกครับผม ผ่ากลางดูดิวันนี้ อันนี้ ผ่ากลางไปเลยครับผม ไม่แสดงอีกนะ let's go เพราะ5ช่องมีโอกาสได้ส่วนลดมีไหม เงียบส่วนลดเงียบว่ะ1 5ช่องที่2ครับ ไป นี่เปิดแบบเป็นหยินหยางไงแบบครอสกันเงี้ยไป จับมือกันมาตรงกลางทูเลนแตกเลยได้ไหมวะ มีส่วนลดไหมอันนี้มีส่วนลดนะไม่แน่ใจว่าน้องมาตินพลาดช็อตนี้หรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าพลาด3ช่องครับผมปึก ปึกปึกครับผมเน้นเกาะกลุ่มตรงกลางไว้นะครับ ไป โอ้โหแล้ว13ช่องได้จังหวะเก็บคัมภีร์แดงมีส่วนลดอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ลดได้แค่นั้นแหละครับ58คูปองนะไปขออนุญาตนะครับ เอาข้างล่างก่อนเว้ย ไปครับ เอ้ยหินนาคอ นะครับผมอันนี้ผม16แล้วไง โอเค ไปเรื่อยๆครับ ตึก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 อันนี้ยัง5อยู่ครับเก็บติ่งไว้เก็บติ่งอันนี้ไว้นะครับ โอ้โหเจ็บปวดนะครับผม แล้วก็เปิดอีกแค่2อันพอนะครับผม นี่เราเก็บติ่งไว้อย่างละนิดนึงครับ โอ้โหไปเลย25ช่องครับตอนนี้คูปองหายไปได้ประมาณ 8,100 เหลืออยู่ 5,900 นะครับ 8,100 ก็ประมาณ 2,200 โดยประมาณกลมๆ 2,200 ครับ และนี่คือราคาเหมาครับเดี๋ยวผมไปคำนวณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้มาบอกราคาเหมาเลย โอเคไปคำนวณการเหมามานะครับก็ตรงกับที่น้องมาตินรายงานมาเป๊ะเลยครับนั่นคือ 3,931 คูปองครับในการเหมาแพ็คร้าน Gor Or For วันนี้คิดพิเศษให้เลยครับก็คือ 3,170 บาทนะครับแต่ว่าคูปองมันจะเกินหน่อยได้ 4,090 คูปองนะครับผมอันนี้เป็นแพ็คแบบราคาส่งแล้วมีเฉพาะแค่ทูเลนเข้า2อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับอันนี้แบบแนะนำเลยว่านี้มันเป็นราคาส่งเรียบร้อยนะครับผมเหมือนถ้าคุณหารเฉลี่ยเนี่ยจะถูกกว่าสุลต่านนิดนึงด้วยซ้ำนะครับมา โอเคครับขอไปทีละช่องนะครับผม ช่องนี้ก่อนติ่งไว้ โบ๊ะบะเข้าไป คุณบิ๊กคุณบิ๊กคุณบิ๊กไม่เอา โอ้ย แล้วติ่งที่เหลือไว้ยังไงซ้ายขวาครับซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายครับผม ถ้าจิ้มสองโบ๊ะเข้าไป ประหยัดนิดนึงครับผม มา โอเคนะครับก็ตามนี้ทุกคน เดี๋ยวขึ้นคูปองที่เสียไปให้ครับแล้วก็ขึ้นราคาเหมานะครับแล้วก็ขึ้นแพ็คร้านนะครับผมถ้าใครอยากคิดว่าอยากลองดวงก็ 2,890 บาทก่อนก็ได้นะครับผมก็จะได้ถึงช่องนี้นะแต่ว่าถ้าเติมแบบที่ผมบอกคือ 3,170 บาทคือมันจะถูกไปเลยตั้งแต่แรกนะครับลองคิดคำนวณดูก็ได้นะผมคิดแบบราคาแบบคนที่อยากได้มันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาอีกช่องหนึ่งช่องสุดท้าย399มันโหดมากโหดร้ายมากนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดรับของข้างล่างด้วยนะครับ ไป Let's go นะครับผม ไปเดี๋ยวไปรับรางวัลครับผมแล้วก็รีวิว skin กันเลยนะ โอเคไหนๆเราจะดวงดีแล้วเราจัดตรงนี้อีกสัก60คูปองนะได้เติมคืนให้คุณบิ๊กง่ายๆนะผมนั่นคือกล่อง skin คัมภีร์ขั้นสูงครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขายังขาดอะไรอีกไหม แป๊วสรุปว่าไม่ได้จัดให้ดูนะครับเพราะว่าเขาเต็มไปเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เติมเงินตรงนี้ก็มา login นะครับเติมไม่ว่าจะเติมขั้นไหนที่ร้าน Gor Or For สามารถรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ไป
As high as the mountains, as deep as the ocean.
ไล่ลำครับผม นี่แปลงร่างรัดผมมวบเข้าไปครับผมนี่นั่นคือ Tulen Spellblade Master ครับผมจันบีเรียกว่าจันบีนะครับผม ไปหินนาคอสแล้วก็ทูเลนนะครับผมกรอบนะครับผมไปสวมใส่กันเลยครับผมโอ้คุณบิ๊ก skin เร็วไปปะเนี่ย571 skin เด้อ มา นี่โหมันมีจังหวะแบบมีปล่อยผมบ้างไหมหรือว่าเป็นท่านี้ตลอดเลยเหรอ ถ้ามีปล่อยผมด้วยจะดีมากนะ เฮ้ย โอ้ไม่มีแปลงร่างเลยเหรอ โอ้หลับตามึนๆอย่างนี้เดียวเลยเหรอถามจริงรออีกแป๊บนึง ไม่มีว่ะทุกคน คือก็สวยอ่ะคือเอาจริงๆมันคือ สุดของห่วงโซ่อาหารของทูเลนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครมีพวกกันดั้มหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นอากูรีก็ออฟเลนหรือว่าเป็นเอสตรีมเนี่ยก็พอได้แล้วมีท่าวาร์ปแล้วแต่ถ้าใครที่อยากจัดสุดก็คือต้อง skin นี้เท่านั้นนะครับผมอ่ะ โอเคไม่มีแล้วจริงๆเหรอวะคือถ้ามันแบบมีจังหวะแปลงร่างฟิ้งแปลงร่างฟิ้งเงี้ยโอ้โหจะแบบทำให้โปรไฟล์สวยแจ่มมากครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปครับผมเท่ๆหล่อๆครับผมมันคือพันเดียวกับนาคอสนะหน้าเป๊ะเกินนะครับผม ไปขอลองไปรีวิวแป๊บหนึ่งครับ ทูเลนนะครับมีทั้งหมด15 skin ครับเอาที่มีเอฟเฟกต์แบบรวดเร็วครับผมนั่นคือ Astral Walker นะเป็นแท็กสงกรานต์นะครับผมต่อไปครับเป็น
See eternity.
Frozen Rune นะครับเป็น skin คู่ Butterfly นะครับผมและที่มีเอฟเฟกต์ต่อไปครับ Cosmos Solar Flare ครับผมมันก็
I mend, I create, and I destroy.
คือไอ้ย้อมสงกรานต์ย้อมสีมันเป็นสีทองนะครับผมต่อไปครับเป็น STL 79นะครับผมกันดั้มนะครับผมไม่แพงมากต้องรอจังหวะราคาดีๆเนี่ยกำลัง work นะครับผมต่อไปครับเป็น Flaming Dragon นะครับผมนี่เป็นระดับ Battle Pass ของแต่งเยอะแยะมากมายครับแล้วก็นี้เป็นทูเลนทหารนะครับ
Kneel for your master.
Legionnaire ครับผมต่อไปครับเป็นระดับ Miracle ที่ราคา890คูปองนั่นคือ Drawing Fire นะครับผมในพระเจ้าแบบยิงไฟไปบังบังครับผมต่อไปผมชอบเล่นนี้มากเสียงเพราะแบบเสียงไม่เสียงน้ำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับผมนั่นคือ Augury of Blade นะครับผมเป็นเหมือน collab มานะครับผมต่อไปครับเป็น skin ล่าสุดของทูเลนนะครับนั่นคือ Magic School Erecto ครับช็อตกันเปี้ยปากเปี้ยครับผมเป็นไฟฟ้าของจริงนะครับผมแล้วก็ skin พระเอกของเราในวันนี้
I have seen it all.
ครับ นั่นคือ Spellblade Master นะครับผมนี่ โอ้โหซุปเซปครับผม ไม่แพงถ้าได้ราคาที่คุณบิ๊กได้เนี่ยคือไม่แพงคือประมาณ 3,500 3,700 แต่มันเป็นระดับ mythical นึกออกไหมทุกคน มันพอได้พอได้ ขอดูท่าเต้นนิดนึงนี่มันมีท่าเต้นเปล่าวะ นี่อันนี้เป็นท่าเต้นนะครับ นี่เก็บกระบี่ฟึบฟับกระบี่บินนะผมนี่ทำให้กระบี่แบบลอยรอบตัวแค่นี้เลยเหรอท่าเต้น ฮัลโหลทำจริง พี่ทำจริงไอ้น้อง
I have seen it all.
ไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลยจ้านี่ดูนะฮะโมเดลนะถ้าเดินออกจากฐานนี่ขี่นกกระเรียนนะผม เงี้ยไอพ่นหมดแล้วลงมาเป็นเมฆนะครับผมไป นี่ตีธรรมดาครับ เป็นการ
Heaven and earth,
จิ้
the sun
มแบบกระบี่พักไป
and the moon.
นะครับผม กำลังภายในสุดๆ
This
นะครับ
is my home.
ต่อไปครับท่าวาร์ปนะครับผมเรียกกระบี่5อันครับค่อยๆไต่ชึบ ไต่อันสุดท้ายครับผมแล้วก็กระโดดแล้วก็นกพาไปส่งครับผมตรงนี้นะ นี่ต่อไปครับ skill 1ครับ
I let my sword do the talking.
ผม เป็นงานปาดาบเข้าไปแยกออกไปครับเป็น3ดาบนะครับผม <coughs> ต่อไปครับ skill 2ครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วาร์ปครับผมแล้วตรงเท้ามีแบบว่าออร่าหยินหยางนิดนึงนะครับผม สวย ดีดีดี ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันท่า2มันมีตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยมีความหยินหยางตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนสังเกตปะ แล้วแบบมันเวลาเคลื่อนที่ไปครับมันเป็นรูปกลุ่มดาวเป็นเส้นๆนะ เอ้ยงานละเอียด เห็นป่ะตรงที่แบบจุดที่มันเริ่มต้นน่ะมันมีกลุ่มดาวพวยพุ่งอยู่ข้างล่างครับผมและตรงระหว่างพื้นครับก็มี โอ้โหเฮ้ย งานเขาละเอียดอันนี้ผมเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตเห็นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันปรับมาใหม่วะ ต่อไปครับนี่ ultimate ครับผม นี่ข้างหลังครับจะเป็นแผงดาบ5อันนะ นี่เป็นแผงดาบ5อันนะโอเคแล้ว stack ขึ้นครับเป็นกระบี่มาบินรอบตัว5อันนะครับผม ไปไปไปเก็บเยอะๆเลยโอเคนี่เป็นแบบว่า barrier กระบี่สุดๆนะครับผม ผมถ้าทีเด็ดนะผมให้ท่า2นะครับเด็ดสุดสำหรับ skin นี้นะเพราะว่าเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามันเด็ดขนาดนี้นะครับผม ถ้า ultimate เนี่ยผมก็เฉยๆนะ แล้วก
My clothes are ruined.
็ เสียงเหินนะครับ ถ้า passive มันเนี่ยโอเคมากที่มีกระบี่มาแบบว่าบินรอบแบบนี้นะครับผม มันค่อนข้างชัดนะโอเคก็ใครอยากเป็นสุดยอดชูเลนก็ตามนั้นครับแต่อย่าลืมนะตามงบของทุกคนครับไม่มีก็เล่นเกมนี้ได้ครับผมแต่ถ้าอยากมีก็มาจัดที่ร้าน Gor Or For แพ็คเหมาคือ 3,170 บาทนะครับ 4,090 คูปองเหมาแบบเหลือๆแล้วก็แถมยังเป็นราคาส่งด้วยครับโอเคแต่ถ้าใครอยากจัดราคาอื่นไงก็ทักมากันได้ครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้
ป้อมเลนมังกรของเรา